1 2 3 4
1 2 3พอ อ่ะพร้อมยัง
แล้ว
1 2 3พูดตามนะ สวัสดีครับ
ดีครับ
ผมชื่อนโม
ผมชื่อบาโบ
วันนี้
โนเน่
ผมจะมาฝึก
เรือฝึก
พากย์การ์ตูน
พระการ์ตูน
เรื่อง
เรื่อง
ซิมบา
ซิมบา
ไลออนคิง
ไลออนคิง
ผมขอ
ผมขอ
ฝากเนื้อ
จากเนื้อ
ฝากตัว
ฝากตัว
ด้วยนะครับ
ด้วยครับ
เดี๋ยว โอเค ซิมบา
ซิมบา
หลาน
หลาน
ทำอะไร
ทำอะไร
ฝูงกระทิง
จุกกิน
ป่ามา
ป่ามา
พ่อพยายามช่วย
พ่อพยายามช่วย
มันเป็นอุบัติเหตุ
เรือแท
หลานไม่อยาก
ไม่อยาก
ให้เกิดเรื่องเลย
ให้เกิดเรื่องเลย
แน่นอน
แน่นอน
ซิมบา
ซิมบา
หลานไม่ได้ตั้งใจ
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
แล้วหลานควรทำยังไงดี
ยังไงดี
เอาใหม่ครับ แล้วหลาน
แล้วหลาน
ควรทำ
ควรทำ
ยังไงดี
ยังไงดี
ซิมบา
ซิมบา
หนีไป
หนีไป
วิ่งหนีไป
วิ่งหนีไป
แล้วอย่าหวน
อย่าหวน
กลับมาอีก
กลับมาอีก
ฆ่ามัน
นั่นนั่นนั่น
ตบมือหน่อยครับ เก่งมากครับ โอเค